นี่ครับเพื่อนๆวันนี้เราได้ ลิ้นหมู ดูที่ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกินนะครับผม วันนี้เราได้เมนูใหม่ด้วยเดี๋ยวลองดูว่า เราจะ ทำอะไรกินแล้วก็รสชาติมันจะเป็นยังไง นะครับผม อันดับแรกเลยครับเราต้องเอาลิ้นหมูเนี่ย มาล้างก่อนนะครับผมสัก2น้ำนะครับ2น้ำล้างใส่เกลือนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มก่อน ต้มให้มันเปื่อยก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยมาลอกลิ้นออก ลอกลิ้นออกเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดครับเสร็จแล้วเราค่อยเอาไปย่าง เกลือหรือว่าหมักซอสก็ได้นะครับเราค่อย เอาไปกิน นะครับเดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มด้วยครับวันนี้ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย นี่นะครับ เริ่มจะเปื่อยแล้วนะครับผมแต่ว่าเราไม่ต้อง ต้มจนสุกมากนะครับเราแค่แบบลวกๆเอา ไอ้ดำๆนี้มันเป็นน้ำปรุงนะครับเราใส่ ใบมะกรูด พวก เครื่องปรุงครับพวกไอ้ ซอสซีอิ๊วพวกนี้ฮะเราใส่ปรุงรสเข้าไปใส่เกลือเข้าไปครับ เพื่อดับคาวครับผม พอลวกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลอกลิ้นมันออกนะครับตรงด้านบนครับหมักเสร็จแล้วครับผม เราต้มเสร็จแล้วก็มาหมักเครื่องก่อนครับหมักพวกซอสหอยพวก เครื่องปรุงรสพวกนี้ครับให้มันเข้ารสชาติกันนะครับผม พอหมักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งไว้นิดนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา มาย่างกัน วางไปเลย ปึ๊บ หอมมากนะครับผม เมื่อกี้นี้ พลิกด้านนะครับ ลองดูผมเอาไปย่างดูแล้ว น่ากินมากครับ นี่ผมเอาให้ดู เดี๋ยวนะ นี่ครับ เป็นไง ใหญ่มาก นี่เอาไปลวกก่อนนะครับเอาไปต้มก่อนลอกออกแล้วก็หมักแล้วค่อยย่างนะครับ พร้อมกับ น้ำจิ้มแจ่ว ข้าวเหนียวครับ ลองดูกันผมจะลองหั่นแล้วก็ลองกินดูก่อน เฮ้ยไอพวกหมา เอาสักชิ้นหนึ่งก่อนนะครับผมลองดู นี่ครับ เห็นไหม อร่อยครับ รสชาติมันเหมือนกับ ตับย่าง เหมือนตับย่างมากกว่าใช่ แต่ว่ามันเป็นลิ้นวัวครับไม่ใช่ลิ้นหมู อร่อย ชิ้นใหญ่มากครับ ชิ้นมาเริ่มเลย กินไงหมด กินไม่หมดเลย ใหญ่มากๆครับ <laughs> กินยังไงหมด หอมมากครับผม ลองตรง เนื้อมันดูบ้าง ห่อเลยครับ ใส่อีก เห็นไหม อร่อยมากครับ ไม่เหนียวนะ รสชาติมันไม่เหนียว ตัวเนื้อมันไม่เหนียวเลย หอมมาก แล้วก็นุ่มมาก ไอ้แดก เจ้าแดกแดก เพิ่งออกลูกครับ เอ้ยไอ้สองหมา ห่อเลยครับ ชอบแบบไหนก็กินแบบนั้น ราด ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อร่อยมากท่านผู้ชม อร่อยจริงๆครับ ผมกินไม่หมดหรอก ตรงนี้จะเป็นลิ้นนะครับผม ตรงนี้เป็นลิ้น แล้วตรงนี้จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรแบบตรงเนื้อข้างในอ่ะ แล้วก็เป็นหลอดลมหมู อร่อยครับ ก็เหมือนหมูย่างอะไร ว่าไป แต่ว่า เปิดประสบการณ์กินของผม อยู่ฟาร์มครับวันนี้ ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่กับหมา อร่อยครับ เดี๋ยวจะลองชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวนี้จัด หนักๆนี่ลิ้นเลยลิ้นเลย โอ้ เจ้า อ้าว เสิร์ฟเสิร์ฟ <laughs> อันนี้หมักมาแล้วนะผมหมักมาแล้วต้มมาแล้วแล้วก็หมักแล้วก็เอาไปย่างอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้จัด อย่างนี้เลย นี่เห็นไหม จัดไป น้ำจิ้มเด็ดมากครับ ออกเปรี้ยวนิด เฮ้ย แจ็ค วิก อาจารย์ ชิ้นสุดท้ายครับ จัดไป ลิ้นหมูย่าง อร่อยอ่ะ นะเด็กนะ เฮ้ย เอาไป เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ลิ้นหมูย่าง เจอกันใหม่วัยรุ่น บายบาย